สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องกระแตแฟนดี้วันนี้แต่สั่งซื้อขาตั้งนะคะ เป็นขาตั้งที่แต่จะเอาไว้ใช้สำหรับในการตั้งไฟวงแหวนที่แต่เคยสั่งซื้อมานานแล้ว ซึ่งวันนี้นะคะเราจะเห็นเลยนะคะตัวสินค้านะคะ กล่องที่ทางร้านห่อมานี่ห่อมาอย่างดีเลย ก็จะมีตัวกันกระแทก เดี๋ยวแต่จะมากรีดนะคะ ตัวกล่องแล้วเราจะมาดูสินค้าข้างในว่าด้านในนั้นจะเป็นขาตั้งแบบไหน นี่นะคะ ตัวสภาพตัวขาตั้งนะคะจะเป็นสีดำมีความแข็งแรงมากๆเลย ตรงนี้จะเป็นตัวจุกนะคะ ที่เราจะใช้ในการหมุนตัวไฟของเราเนี่ยเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะมีตัว เลื่อนระดับต่างๆนะคะ ที่เราสามารถที่จะเลื่อนความสูงนะคะของขาตั้งได้ สภาพก็จะเป็นแบบนี้ ในส่วนของขาด้านล่างนะคะ เราสามารถที่จะ ขยายนะ เขาเรียกว่าอะไร ยืดนะคะ ออกมาแบบนี้ เหมือนขาแมงมุมเลย ถ้าทุกคนได้เห็นนะคะ ตามภาพ เดี๋ยวแต่นะคะ จะถ่ายตัวขาตั้งเต็มๆให้ทุกคนได้ดู นี่นะคะ ก็คือ ลักษณะของขาตั้งที่แต่สั่งซื้อมาด้านบนนะคะ ก็จะเป็นไฟที่แต่เคยสั่งซื้อมานานแล้วเนี่ยแหละ นี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแต่นะคะจะทดสอบนะคะ ปรับระดับของขาตั้งให้กับทุกคนได้ดู เราก็ใช้การหมุนนะคะแบบนี้ แล้วยืดนะคะตัวขาขึ้นไปด้านบน จากนั้นเมื่อเราได้ระดับที่ต้องการแล้วเราก็หมุนนะคะ ล็อกนะคะ ขาเอาไว้แบบนี้ นี่ก็จะเป็นระดับ และถ้าเรานะคะต้องการที่จะเพิ่มความสูงเข้าไปอีกของขาตั้ง เราสามารถที่จะยืดตัวขาสามขาด้านล่างเนี่ย แบบตามที่ภาพที่แต่ได้ กำลังทำอยู่นะคะ ยืดเข้าไปแบบนี้นะคะ อืม ยืดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เลื่อนนะคะ ตัวขาตั้งให้ ชิดๆกันแบบนี้ ความสูงของขาตั้งก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีกเลยนะคะ อืมนะคะ แบบนี้ แต่นะคะจะลองใช้ตัวมือถือของแต่เนี่ยมาหนีบนะคะกับตัวไฟที่มีตัว จับนะคะ มือถือให้กับทุกคนได้ดูก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ และนอกจากนี้นะคะ เราสามารถที่จะเลื่อนระดับความสูงของขาตั้งตามที่แต่ได้บอกไปในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ แบบนี้ตามที่เราต้องการเลยในระดับที่เราคิดว่ามันเป็นระดับที่เวลาที่เราถ่ายแล้วมันโอเคที่สุดเราสามารถที่จะปรับระดับได้ตามความต้องการของเรานะคะ แต่ก็จัดไฟนะคะ เดี๋ยวแต่จะลองทดสอบถ่ายตัววิดีโอนะคะ ให้กับทุกคนได้ดู
ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือแค่อยากให้ฉันทรมานเลิกรากัน
It's cold outside. Like when you walked out my life, why you walk out my life? Oh.
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากซื้อขาตั้งไฟหรือว่าจะเป็นไฟก็สามารถที่จะเข้าไปหาซื้อได้ที่ Shopee เพราะว่าร้านที่แต่สั่งซื้อมานั้นมีขายทั้งแบบเซตขาตั้งแล้วก็ตัวไฟพร้อมเซตเลยราคาไม่แพงนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ